รีวิวนั่งสายการบินจีนแบบ no sponsor xiamen Airline ที่เขาว่ากันว่าเสิร์ฟเก่งจริง
เซีย
แถมฟรีน้ำหนักกระเป๋าด้วยป้อนั่งต่อเป็น สอง flight นะคะ ก็คือ flight แรกเนี่ยจะเป็นเครื่องบินลำเล็กไปลงที่ xiamen ก่อนนะคะ ตอนแรกคิดว่าบิน สาม ชั่วโมงครึ่งเนี่ยไม่น่ามีอะไรมาเสิร์ฟมากมาย แต่พี่แอร์ทำงานหนักมากนะคะ มีข้าวมีขนม snack box แล้วก็มี soft drink ให้ แล้วแถมมีขนมมีน้ำเปล่าให้อีก คือขึ้นเครื่องไปก็เสิร์ฟไปแล้ว สาม รอบ ที่นั่งก็ไม่ได้แคบมากนะ สบายๆ อย่างป้อไป transfer ที่ xiamen นะคะ ก็จะได้เป็นสติกเกอร์อย่างเงี้ยติดหน้าอกไว้น่ารักมาก เขาจะได้บอกทางเรานะคะ ว่าตอนที่เราไปถึงสนามบิน xiamen เนี่ยเราจะต้องเดินไปทางไหน พอ flight นี้เนี่ย transfer ไปปารีสนะคะ ก็บิน สิบสอง ชั่วโมงก็จะได้เป็นเครื่องบินลำใหญ่แล้ว ข้างในก็จะมี full entertainment เลย มีจอดูหนังเล่นเกม มีหูฟังแล้วก็เสิร์ฟข้าวไม่ยั้งนะคะ เสิร์ฟไม่หยุดบิน สิบสองถึงสิบสาม ชั่วโมงเนี่ยก็จะได้เป็นข้าวมื้อหลัก สอง มื้อเลย ที่นั่งนี้ก็ปรับตรงคอได้นะคะ หลับสบายนะคะ แล้วก็บริการดีมากก็นั่งทั้งขาไปขากลับนะคะ ถ่ายอาหารมาให้ดูทุกมื้อเลยว่าเสิร์ฟไม่หยุดจริง ๆ แล้วก็อาหารอร่อยด้วยติดเค็มนิดนึง แล้วอย่างใครไป transfer เครื่องนานๆ ก็สายการบินก็มีโรงแรมให้ฟรีด้วยนะคะ มีรถรับส่งด้วย แต่ป้อลงไปคลิปที่แล้วแล้วคือป้อเดินผิดช่องก็เลยไม่ได้ไปรับโรงแรม เพราะว่าขากลับไม่ได้สติกเกอร์นะคะ ก็เลยเดินหลงข้อมูลเรื่องของโรงแรมเนี่ยเราก็รู้เองจากการไปอ่านรีวิวเนอะไม่ได้มีอีเมลมาบอกใครที่ไป transfer นานๆก็อย่าลืมขอไปรับโรงแรมกับเคาน์เตอร์ด้วย